สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพิ้งกี้ฝากถึงสาวๆบ้านเล็กบ้านน้อยให้ดูเจ๊เป็นตัวอย่างช้าๆไม่ต้องรีบจะให้องค์แม่ต้องประทับค่ะเตือนแล้วนะเมื่อคุณแม่ธัญญ่า ธัญญาเรศเองตระกูลไม่ทนหลังมีนักศึกษาสาวไม่ประสงค์ดีส่งข้อความมาหาน้องลียาและลียาเองตระกูลงานนี้ทำให้คุณแม่ธัญญ่าถึงกับเดือดเลยล่ะครับก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของธัญญาได้โพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์พร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณทนายเจมส์ @james.lk ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียลพ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะบางครั้งอาจจะมีผู้แซงประสงค์ดีแต่จริงๆประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโลกโซเชียลถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะ #SaveKids @เป๊กลียานอกจากนั้น Facebook ของธัญญายังได้โพสต์ข้อความพร้อมแคปชั่นว่าองค์แม่ไม่ได้ลงสนานยุ่งกับรียาคิดว่าจะรอดไหมโดยล่าสุดพิ้งกี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าววันบันเทิงอัปเดตเรื่องผลงานต่างๆของตัวเองพร้อมทั้งพูดถึงเรื่องส่วนตัวของตัวเองก่อนหน้านี้ที่เป็นบ้านเล็กของเป๊กและธัญญาซึ่งพิ้งกี้ก็ได้เตือนสติว่าฟังเจ๊นะเจ๊อาบน้ำร้อนมาก่อนอาบน้ำมาเยอะมากฮ่าฮ่าฮ่าใจเย็นๆน้องไม่ต้องรีบเดี๋ยวได้ของไม่ดีนะอยากให้สาวๆทุกคนดูเงินในบัญชีนะแบบเฮ้ยเราก็ทำงานเองได้ไม่ต้องไปขอเงินใครเรามีคุณค่าในแบบของเราไม่อยากให้คิดว่าจะต้องรีบมีแฟนขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ